สวัสดีค่ะครูฝ้ายนะคะค่ะวันนี้ก็เสียงจะแปลกๆนิดนึงนะคะเพราะว่า วันนี้นะคะ ATK นะคะขึ้น2ขีดค่ะดังนั้นก็จะต้องไปหาคุณหมอค่ะเพื่อขอใบรับรองแพทย์นะคะมาประกอบการลาแต่ว่าวันนี้อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนค่ะว่าถ้าเราไปหาหมอช่วงนี้นะคะเราจะได้อะไรกลับมาบ้างเพื่อทุกคนจะได้ตัดสินใจว่าจะไปหาคุณหมอดีไหมหรือว่าจะ กินยารักษาอาการด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะเพื่อลดการรับเชื้อเพิ่มนะคะจากโรงพยาบาลค่ะเราไปดูกันเลยนะคะว่าถุงยาที่คุณหมอให้มาค่ะมีอะไรอยู่ในนี้บ้างค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ ใบรับรองแพทย์นะคะประกอบการลานะคะซึ่งใบรับรองแพทย์นี้ก็ จะให้เรานะคะรักษาตัว5วันค่ะนับตั้งแต่วันที่เราไปโรงพยาบาลนะคะดังนั้นฝ้ายเนี่ยไปเมื่อวันที่28พฤศจิกายนก็คือวันนี้นะคะก็จะได้รักษาตัวจนถึงวันที่2ธันวาคมนั่นเองค่ะแล้วยาที่ให้มานะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด4ตัวด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูทีละตัวเลยนะคะตัวแรกนะคะเราเริ่มกันที่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็ขาดไม่ได้ค่ะพาราเซตามอลนะคะ เราได้มา2แผงด้วยกันค่ะก็เป็นยาลดไข้บรรเทาปวดนะคะ รับประทานครั้งละ1เม็ดห่างกันอย่างน้อย6ชั่วโมงใช้เพื่อลดไข้แล้วก็ลดอาการปวดค่ะซึ่งตอนที่เป็นวันแรกๆนะคะก็จะมีอาการแบบเป็นไข้แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวค่ะพาราเซตามอลก็จะช่วยได้นะคะ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะเราก็มีน้ำมูกด้วยนะคะถ้าเราติดโควิดเราก็จะได้ยา คลอเฟนิรามีนนะคะขอดูโพยนิดนึงชื่อยาวนะคะคลอเฟนิรามีนมาลีเอตนะคะแต่ในซองนี้จะเขียนสั้นๆว่ายา CPM ยานี้นะคะก็เป็นยาแก้แพ้ลดน้ำมูกแก้คันค่ะ รับประทานครั้งละ1เม็ดนะคะวันละ3ครั้งหลังอาหารเช้ากลางวันแล้วก็เย็นค่ะแต่ว่าเขาบอกว่ามีโน้ตไว้นิดนึงค่ะว่ายามีฤทธิ์ทำให้ง่วงซึมนะคะไม่ควรขับขี่ รถยนต์ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น ยาบรรเทาอาการไอค่ะเพราะว่าเราจะไอหนักมากนะคะดังนั้นยาที่คุณหมอให้มาเป็นบอมเฮกซีนนะคะ บอมเฮกซีนซึ่งจะรับประทานครั้งละ1เม็ดค่ะวันละ3ครั้งนะคะหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นค่ะ และตัวสุดท้ายของเรานะคะ ก็หนีไม่พ้นตัวนี้ค่ะฟ้าทลายโจรนะคะซึ่งได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นี่เยอะมาก ได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6แผงค่ะ
ได้มาเยอะมากเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าเราจะต้องรับประทานครั้งละ4เม็ดนะคะก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นค่ะแล้ว เราต้องทานวันละ3ครั้งนะคะดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยเราทานถึง12เม็ดด้วยกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็น ทั้งหมดที่ได้มาจากคุณหมอจากการไปโรงพยาบาลนะคะก็สุดท้ายก็สรุปว่าถ้าไปไม่ได้ต้องไปเอาใบรับรองแพทย์นะคะก็จะไม่ไปโรงพยาบาลค่ะเพราะว่ายาทั้งหมดเนี่ยก็เราก็สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะเพราะว่าการไปโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นการไปเสี่ยงไปรับเชื้อเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ รักษาตัวที่บ้านดีกว่าแต่อย่างที่บอกอะค่ะพอดีเป็นรับราชการก็ลาเกิน3วันนะคะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ประกอบการลาด้วยค่ะแต่ว่าคลิปวันนี้นะคะก็ มีของแถมเพิ่มเติมนิดนึงค่ะเพราะว่า ฝ้ายไม่ได้ติดโควิดคนเดียวนะคะพอดี สามีที่บ้านเนี่ยติดด้วยแล้วมีความต่างกันนิดนึงตรงที่สามีเนี่ย เขาเป็นโรคหอบหืดค่ะดังนั้น จะมีตัวยานะคะที่จะได้ต่างกันไป1ตัวค่ะนั่นก็คือ มาแกะถุงของคุณอมรเทพกันค่ะ ทุกอย่างได้เหมือนกันหมดเลยค่ะยกเว้นอมรเทพเนี่ยจะไม่ได้ฟ้าทลายโจรนะคะแต่จะได้เป็นตัวนี้แทนค่ะ ค่ะซึ่งก็คือ โมนูฟิลาเวียแคปซูลนะคะซึ่งเป็นยาต้านไวรัสโควิด -19 ค่ะซึ่งจะรับประทานครั้งละ4เม็ดนะคะวันละ2ครั้งทุก 12 ชั่วโมงค่ะอันนี้ก็จะเป็นยา แผนปัจจุบันนะคะที่มีประสิทธิภาพในการ ต้านไวรัสโควิด -19 นะคะ นี่ก็คือความต่างระหว่างคนที่มีโรคประจำตัวนะคะเกี่ยวกับทางเดินหายใจค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ก็หวังว่าคลิปที่ทำขึ้นนะคะก็จะเป็นตัวตัดสินใจได้นะคะว่าถ้าเรา ติดเชื้อโควิด -19 นะคะเราจะ เลือกรักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือว่าจะไปโรงพยาบาลค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่ต้องติดเชื้อแต่ถ้าติดเชื้อก็ ขอให้ตัดสินใจว่าจะอยู่บ้าน รักษาตามอาการหรือว่าจะไปโรงพยาบาลจากการดูคลิปในวันนี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ